มนุษย์จะแตกต่างกันบ้างในเรื่องปลีกย่อยอื่นๆ
สวัสดีจ้า เช้านี้เป็นวันพระค่ะ
แต่สิ่งที่ร่ำรวยอยู่
ช่องพรรณีพาชมพามาทำบุญเนาะค่ะเนาะ
โดยทั่วกันทุกคนก็คือ ความทุกข์ บุคคลจะขาดแคลนสิ่งใดบ้างก็ตามแต่เขาไม่เคยขาดแคลนความทุกข์เลย
ญาติพี่น้องเพิ่นกำลังทยอยมาค่ะ
มันต่างกันแต่เพียงปริมาณ และรูปลักษณะ
แต่ก็ยังเช้าอยู่น้ำล่ะค่ะตอนนี้ก็ได้
แห่งความทุกข์เท่านั้น ลักษณะเช่นนี้เอง บุคคลผู้มีสติปัญญา
ทางนั้นจัดสำรับค่ะ
จึงไม่ควรตีโพยตีพาย
จัดสำรับเพื่อที่ถวายพระภิกษุสงฆ์
ในเมื่อประสบกับความขมขื่น ในบางครั้งบางคราว เพราะสิ่งที่ทำให้ขมขื่นในวันนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่มีอุปการะอย่างมาก
มาทำบุญกันเนาะเช้านี่เนาะ
ในวันหน้า
ขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้องทุกคน
ทำนองเดียวกัน ไม่ควรหลงระเริงในความสำเร็จบางอย่างจนเกินไป
หรือผู้ที่ ติดตาม
เพราะสิ่งนั้น
ชมช่องพรรณีพาชมทุกคน
อาจชักนำไปสู่ความยุ่งยากในภายหน้าได้เหมือนกัน
ให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อค่ะ
ปฏิบัติได้ตามนี้แล้วย่อมเป็นผู้ที่คงที่ไม่หวั่นไหว หรือมีความหวั่นไหวน้อยที่สุด นี่แหละ คือวิถีนำไปสู่ความสงบ
บ้านหนองแวงของบ้านของ ช่องพรรณีนี่ก็บ้านน้อยๆค่ะ100 กว่าหลังคา ค่ะ หลวงตาสุขภาพบ่ดีท่านก็ยัง มาค่ะ ท่านมาแต่เช้าค่ะทุกมื้อแล้วค่ะ
โลกนี้เปรียบเสมือนสนามกีฬาใหญ่ ซึ่งชีวิตแต่ละชีวิตเป็นนักกีฬาโดยกำเนิด ทุกคนต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน ต่อสู้กับภัยธรรมชาติ ต่อสู้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตนี้เป็นที่รัก ดังนั้นทุกคนจึงกระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตนี้
นี่แหละค่ะ
ยังคงอยู่
หน้าองค์พระประธาน
และให้ชีวิตนี้ได้รับความสะดวกสบาย แม้คนที่ฆ่าตัวตายก็เพราะว่ารักชีวิตนั่นเอง เขาไม่อาจทนดูความทุกข์ทรมานแห่งชีวิตซึ่งเขายึดถือเป็นเจ้าของ
พระประธานปางต่างๆ เป็นที่ไหว้สักการะ
เขาต้องการให้ชีวิตที่เขารัก
ของชาวหนองแวง
มีความสุขยิ่งเท่านั้น
และญาติโยมทุกท่าน
แต่เขาไม่อาจ ที่จะทำได้
ที่มาทำบุญ
ตามต้องการ เหมือนบุคคลจำเป็นต้องตัดอวัยวะบางส่วนทิ้งเพราะว่ามีโรคร้ายเกิดขึ้น จนไม่อาจที่จะเยียวยารักษาได้
นี่ค่ะสำหรับกับข้าวอาหารเพื่อที่ถวายพระ
แต่ว่าบุคคลผู้นั้น ไม่รักอวัยวะอย่างนั้นหรือ เมื่อเวลาทุกข์ก็ปล่อยให้มันทุกข์ไป
นี่มาเป็นบางส่วนค่ะ
แต่เวลาสุขสบายสนุกสนานเราก็ควรทำตัวให้สนุกสนานบ้าง
จักหน่อยนึงเพิ่นก็มาหลาย
ถ้าฝนตกอยู่ทั้งวันและทุกๆวัน โลกนี้ก็คงจะเจิ่งนองไปด้วยน้ำ ถ้าแดดออกทั้งวันและทุกๆวัน โลกนี้ก็จะแห้งเกรียมจนมนุษย์เราอยู่ไม่ได้ นี่เพราะฝนตกบ้างแดดออกบ้าง
โดยเฉพาะวันพระค่ะญาติโยม
เราจึงอยู่ได้อย่างทุกวันนี้
เตรียมพร้อมค่ะตื่นแต่เช้าค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง เมื่ออากาศอบอ้าว
มาก่อนพระตีกลองอีกค่ะ
ร้อนจัด แสดงว่าอีกไม่ช้า
พระภิกษุกับเพิ่นก็ได้
ฝนก็จะตก
ทักอยู่ว่าคือมาแต่เช้าแท้
เมื่อฝนตกเสียห่าใหญ่แล้ว
ว่าเป็นกะกับ
อากาศก็จะปลอดโปร่งแจ่มใส น่าอภิรมย์ชมชื่น
พากันติดเป็นนิสัยนะคะถ้าว่าวันพระนี่ต้องมาแต่เช้า
ชีวิต เป็นแบบเดียวกันนี้
เตรียมอาหารสำหรับกับข้าว
บทเรียนเรื่องศิลปะในการจูงใจผู้อื่น ให้มีความคิดเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของเรา ต้องทำอย่างนุ่มนวล และเป็นไปพร้อมด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
นี่ค่ะญาติพี่น้องก็กำลังมากันทุกคนค่ะ
มิใช่ทำด้วยความอวดเก่ง
กำลังทยอยมาเรื่อยๆ
และประณามแนวคิดของผู้อื่น ว่าเป็นความคิดที่ผิดหรือชั่วร้ายใช้ไม่ได้ คนเราทุกคนล้วนมีทิฏฐิมานะด้วยกันคนละมากๆทั้งสิ้น
ค่ะ
เขาจะดื้อรั้นยิ่งขึ้น
คลิปนี้ก็ หยุดส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเราขาดความเห็นอกเห็นใจ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
และประณามว่า ความคิดเห็นของเขาผิด
สวัสดีค่ะ